สวัสดีทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องง่ายๆ แต่สำคัญมากสำหรับชีวิตของเราทุกคน คือเรื่องทำยังไงให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเหนื่อย จะท้อ จะสับสน หรือกำลังเจอปัญหาอะไรก็ตาม ผมอยากชวนคุณลองวางทุกอย่างลงชั่วครู่ และให้เวลาตัวเองสักนิด เพื่อเปิดพื้นที่ในหัวใจให้สิ่งดีๆ ได้เข้ามา หลายครั้งชีวิตไม่ได้แย่ แต่เพราะใจเรามองทุกอย่างในมุมแย่ ใจเรานี่แหละที่คอยเพิ่มน้ำหนักให้กับปัญหา ธรรมะจึงสอนว่า ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าใจเราวุ่น ชีวิตทั้งชีวิตก็วุ่นตาม แต่ถ้าใจนิ่งลงแม้เพียงเล็กน้อย ชีวิตก็เบาขึ้นอย่างน่าแปลกใจ ลองหายใจเข้าลึกๆช้าๆ สักสามครั้งนะครับ แล้วค่อยๆ วางเรื่องที่ทำให้คุณกังวลทั้งวันลงตรงนี้ก่อน บอกตัวเองเบาๆว่า พอแล้วสำหรับความเครียดของวันนี้ แค่นี้ใจก็เบาขึ้นทันที แม้จะไม่ทั้งหมด แต่พอให้เรามีแรงอยู่ต่อได้ ชีวิตจะดีขึ้นได้ง่าย ๆ ด้วยการเริ่มจากใจของเราก่อน ตื่นขึ้นมาทุกเช้า ลองหาสิ่งหนึ่งอย่างที่เรารู้สึกขอบคุณ แม้จะเป็นเรื่องเล็กมากๆ เช่น ขอบคุณที่ยังหายใจ ขอบคุณที่ยังมีข้าวกิน ส่วนก่อนนอนก็ให้อภัยตัวเองหนึ่งเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาด ความเผลอ ความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เพียงเท่านี้ ใจก็จะค่อยๆ แข็งแรงขึ้น เหมือนเราเติมปุ๋ยให้หัวใจทุกวัน สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตหนักขึ้นมาก คือการคาดหวังคนอื่นให้เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น เราอยากให้เขาเข้าใจ อยากให้เขาเอาใจใส่ อยากให้เขาคิดเหมือนเรา แต่ความจริงคือ คนแต่ละคนต่างมีชีวิต มีเหตุผล มีอารมณ์ของเขาเอง การยึดว่าคนอื่นต้องเป็นแบบที่ใจเราอยาก จะทำให้เราทุกข์ไม่จบ ธรรมะจึงบอกว่า ทุกอย่างไม่เที่ยง คนก็ไม่เที่ยง ลดความคาดหวังลง ชีวิตจะเบาขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ คาดหวังน้อย ผิดหวังน้อย เข้าใจมาก ทุกข์ก็ลดลงเอง อีกอย่างที่หลายคนมองข้าม คือการดูแลตัวเองก่อน เราเก่งมากเวลาให้กำลังใจคนอื่น แต่ลืมดูแลตัวเอง ลืมถามตัวเองว่า ฉันยังไหวไหม ฉันยังมีแรงเหลือหรือเปล่า ถ้าเราล้ม เราก็ช่วยใครไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องเริ่มจากตัวเองก่อน พักให้พอ กินให้ตรงเวลา ไม่ฝืนร่างกายตัวเอง และไม่บังคับใจตัวเองจนเกินไป พอเรามีพลัง ทุกอย่างรอบตัวก็จะค่อยๆ ดีขึ้นเองแบบธรรมชาติ อีกเรื่องคือการซ้ำเติมตัวเอง บางครั้งชีวิตมันก็พลาดบ้าง ผิดหวังบ้าง ไม่ได้ดังใจบ้าง แต่ปัญหาคือเรามักตีตัวเองซ้ำๆด้วยคำพูดแรงๆในหัวเช่น ทำไมทำไม่ได้ ทำไมแกแย่อย่างนี้ ทั้งที่ความจริงทุกคนผิดพลาดได้ ไม่มีใคร perfect ขอให้คุณให้อภัยตัวเองบ้าง ชีวิตมันหนักพออยู่แล้ว อย่าเป็นคนที่ทำร้ายตัวเองอีกคนเลยนะครับ อีกวิธีที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นมากๆ คือ การใช้คำว่า ช่างมัน ให้เป็น เราถูกเรื่องเล็กๆ รบกวนทั้งวัน ความวุ่นวายในโซเชียล ความหงุดหงิดของคนอื่น คำพูดที่ทำให้เราไม่สบายใจ ปัญหาจราจร เรื่องจุกจิกต่างๆ ถ้าเราเก็บทุกเรื่องมาคิด ชีวิตก็จะเหนื่อยไม่หยุด แต่ถ้าเรื่องไหนปล่อยได้ก็ปล่อย ถ้าเรื่องไหนวางได้ก็วาง ช่างมันไปบ้าง แล้วคุณจะรู้ว่าใจคุณเบาแค่ไหน ชีวิตดีขึ้นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทีละเยอะๆ แต่เปลี่ยนทีละเล็กๆ แล้วทำทุกวัน เช่น เดินวันละสิบนาที อ่านธรรมะวันละหน้า เก็บห้องวันละนิด ทำงานค้างห้านาที ไม่ต้องเยอะ แต่สม่ำเสมอ นิสัยเล็กๆ เหล่านี้มีพลังมากกว่าที่คิด เพราะมันสะสมเป็นความสำเร็จใหญ่ได้ในอนาคต
อีกเหตุผลที่ทำให้เราทุกข์มากคือเราไม่อยู่กับปัจจุบัน ใจเราชอบวิ่งไปในอดีตที่แก้ไม่ได้ หรือกังวลกับอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง ปัจจุบันนี่แหละ ง่ายที่สุด ตอนกินก็กินให้รู้รส ตอนเดินก็เดินให้รู้สึก ตอนทำงานก็ทำทีละอย่าง ตอนพักก็พักให้จริง ไม่ต้องจับมือถือไปทุกวินาที แค่กลับมาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น ความทุกข์จะลดลงไปครึ่งหนึ่ง สุดท้ายคือ เรื่องการวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เราควบคุมได้แค่สองอย่าง คือสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เราทำ ส่วนคนอื่น อดีต อนาคต โชคชะตา เราไปคุมมันไม่ได้เลย การพยายามควบคุมสิ่งที่คุมไม่ได้ ก็เท่ากับเรากำลังเพิ่มภาระให้ตัวเองโดยไม่จำเป็น เมื่อเราปล่อยได้ วางได้ ใจก็โล่งขึ้นทันที ชีวิตดีขึ้นได้ไม่ต้องมีเงินเยอะ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องเก่งกว่าใคร แค่ใจเย็นลง คิดน้อยลง ปล่อยวางมากขึ้น ดูแลตัวเองให้ดี ทำดีไปเรื่อยๆ โดยไม่ซ้ำเติมตัวเอง ทุกวันคือโอกาสใหม่ ทุกลมหายใจคือการเริ่มต้นใหม่ ขอให้คืนนี้คุณนอนหลับแบบสบายใจ และขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณนะครับ ขอให้มีความสุขมากขึ้น เบามากขึ้น และมีกำลังใจเดินหน้าต่อไปในชีวิตครับ
ขอให้ธรรมะในค่ำคืนนี้ ช่วยประคองใจคุณให้เบาสบาย และหลับอย่างสงบ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี และขอให้คุณมีแรงก้าวต่อไปในเส้นทางชีวิตนะครับ ขอบคุณที่รับฟังจากช่องธรรมะกล่อมใจ ขอให้บุญและความสงบอยู่กับคุณเสมอครับ สาธุ